เริ่มต้นด้วยหัวข้อข่าว Biden expand chip control to curb China global access to เอ ไอ นะครับก็อย่างที่ทราบกันดีนะ Biden เน้นเรื่องชิป เน้นเรื่องเทคโนโลยีเน้นเรื่องเซมิคอนดักเตอร์นะครับพยายามจะทำ Chip Act นี่คือนโยบายเรือธงเลยนะ flagship ของทาง Biden เลยนะฮะก็คือการให้ทุนสนับสนุนให้ ที เอส เอ็ม ซี มาเปิดโรงงานให้ทุนสนับสนุน Intel ให้หลาย ๆ ค่ายนะมาเปิดโรงงานเซมิคอนดักเตอร์ใน Phoenix อาริโซนาใช่ไหมแล้วก็มีการออกหมายแบนการส่งไอ้พวกอุปกรณ์นะก่อนหน้านี้ก็แบนเยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ lithography นะฮะไอตัว อี ยู วี เนี่ยไม่ได้อยู่แล้วนะยังรวม ดี ยู วี ต่างหาก รวมเรื่อง equipment ต่างๆ ก็ห้ามส่งแล้วนะฮะนอกเหนือจากนี้เนี่ยยังแบนต่อไปยังประเทศอื่นๆ อีกคือแบนหลายซ้ำหลายซ้อนนะฮะแล้วก็แบนบริษัทที่หลายคนก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องก็ก็แบนนะฮะช่วงนี้ก็แกทำมาโดยตลอดนะฮะแล้วก็นี่คือครั้งสุดท้ายแล้วแหละน่าจะเป็น action สุดท้ายแล้วเพราะนี่มันสัปดาห์สุดท้ายแล้วที่แกจะปล่อยหมัดนะฮะแล้วก็ปล่อยได้สะใจจริงๆนะครับก็เป็นการแบน chip control ลองดูรายละเอียดหน่อยนี้มันเป็นยังไงนะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับมีการแบ่งยังจำได้ไหมว่ามีการแบ่งประเทศต่างๆออกเป็น สาม ส่วนนะฮะส่วนที่ หนึ่ง ก็คือส่วนที่เป็น partner ด้วยกันนะฮะเนี่ยเขาบอกมีการแบ่งเป็น three categories จำได้ไหมมี partner นะคนที่เป็น partner กับเขาก็คือคนที่เป็นเพื่อนอเมริกานะฮะง่ายๆเลยละกัน adversary ก็คือฝั่งตรงข้ามนะจีนรัสเซียต่างๆ แล้วก็ others นะ other ก็คืออื่นๆเนี่ยพวกที่อยู่ตรงกลางๆหน่อย ประเทศเรานะอยู่ตรง others นะฮะแต่ก็จีนรัสเซียเกาหลีเหนืออิหร่านอะไรแบบเนี้ยโดนนะครับรวมถึงกัมพูชาด้วยนะกัมพูชาก็ถูก classify ว่าเป็นกลุ่มเดียวกับจีนนะครับแล้วก็ของเราอยู่ตรงกลุ่มกลางๆ กลุ่ม partner ก็จะมี Japan ญี่ปุ่นไต้หวันเนเธอร์แลนด์ด้วยนะเนเธอร์แลนด์เพราะว่ามีเครื่อง อี ยู วี นะฮะก็ว่ากันไป ก็แยกออกเป็นกลุ่มกลุ่มกันชัดเจนสัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้บอก action อะไร ปรากฏว่าสัปดาห์นี้ใส่ action มาเต็มๆครับ framework นี้นะครับเป็น framework เอ่อ artificial intelligence diffusion นะฮะผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อน กฎหมายฉบับนี้ที่ Biden ออกมาในเพิ่งเช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ยจบไปเนี่ยเป็นกฎหมายที่จะมีผลหลังจากนี้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ย้ำนะอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน นั่นหมายความว่าจะมีผลเลยนะครับ คุณจีน่าไรมอนโดก็ออกมาพูดนะครับ บอกว่ากฎหมายฉบับนี้จะมีผลเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ วันหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็กฎหมายฉบับนี้จะยังอยู่ต่อไปหากไม่มีอะไรผิดพลาดนะถ้ามีอะไรผิดพลาดหมายความว่าถ้าทรัมป์เนี่ย unless ทรัมป์เนี่ยพอเข้ามาในตำแหน่งแล้วทรัมป์ cancel กฎหมายนี้ และยกเลิกกฎหมายนี้ก็จะไม่มีผลเช่นเดียวกันนะฮะวันจันทร์คุณทรัมป์เข้ามาเนี่ยพอเจอกฎหมายแบบเนี้ยแกเอาออกไหมนะหรือว่าแกจะเห็นด้วยแล้วแกเอาอยู่นะฮะอ่ะดูต่อก็บอกว่ามีการอย่างนี้ครับ บอกว่าถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นเพื่อนกันอ่าก็จะมีการเพิ่มกำลังการผลิตให้นะ able to place ก็คือส่งส่งของให้นะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็คือมากกว่าเดิม เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะไอ้พวกชิปต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ระบุชื่อบริษัทนะแต่ผมบอกได้เลยว่ามันมันคือ NVIDIA งั้นข่าวเนี้ยมันคือการหยิบ NVIDIA มาเป็น มาเป็นอุปกรณ์แล้วกันมาเป็นเครื่องมือในการต่อรองการค้านะครับ เพราะว่าที่พูดทั้งหมดเนี่ยการส่งออกชิปอะไรต่างๆ คือการส่ง NVIDIA นั่นเองนะฮะ NVIDIA จากอเมริกาเนี่ยจะส่งไปให้ใครได้บ้างนะครับ แน่นอนส่งให้พวกประเทศที่เป็นเพื่อนกันนะอย่างเช่น ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ เนเธอร์แลนด์ ไต้หวันนะฮะถ้าในมุม NVIDIA นี่คือซวยนะ เพราะว่าอะไรตลาดตั้งใหญ่นะส่งได้แค่ไม่กี่ประเทศนี้เองนะฮะแล้วประเทศอื่นเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดู condition ประเทศขั้วตรงข้ามนะฮะห้ามส่งอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นจีนรัสเซียเกาหลีเหนือเอ่ออิหร่านอะไรเงี้ยสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือประเทศที่มันตกอยู่ในกลุ่มตรงกลางๆ อย่างประเทศไทยเนี่ยก็อยู่ในนั้นด้วยนะพวก others นะครับในนี้มีการ mention ประเทศไทยด้วยนะทำเล่นนะฮะสิงคโปร์มาเลเซียไทยแลนด์แล้วก็เวียดนามนะครับ which are seeing booming demands of เอ ไอ data center เอาแล้วครับเนี่ยขีดเส้นใต้เลยนะก็ประเทศอย่างสิงคโปร์มาเลเซียไทยแลนด์และเวียดนามอยู่ใน list นะครับแล้วก็ดูท่าเหมือนสี่ประเทศนี้จะ booming นะเกี่ยวกับเรื่อง เอ ไอ Center นะ เอ ไอ Data Center ก็เนื่องจากเจสันหวางเพิ่งมาประเทศไทยเรานะฮะเราก็มีการพูดถึงจะเอาประเทศไทยเป็น hub อะไรเงี้ย hub อะไรยังทำไม่เสร็จเลยนะฮะ แต่ตอนนี้เรากำลังจะโดนละนะ จะต้องมีการขอ presumptions of denial นะ denial ก็คือการขออนุญาตก่อนนะ คือจะมี limit แล้วกันเอาพูดง่ายๆถ้าละอธิบายภาษาชาวบ้านๆบ้านๆนะ มันมี limit ว่าคุณจะนำเข้าได้เท่าไหร่ คุณจะส่งออกได้เท่าไหร่ re-export หมายว่าสมมติคุณนำเข้า NVIDIA มาแล้วคุณจะส่งให้ประเทศอื่นอ่ะต้องมี report นะ แล้วก็ต้องมีการขออนุญาตนะ authorization ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอนุญาตก็ได้ ไม่อนุญาตก็ไม่ได้นะฮะอะไรประมาณนี้เป็นต้น ซึ่งมันจะสร้างความยุ่งยากให้กับ NVIDIA มาก ๆ เลยคือมุดขายการ์ดจอเนี่ยมันจะไม่ได้จบแค่การ์ดจอแล้ว มันจะต้องเช็คต่อว่าจะต้องไปไหนต่ออีกนะฮะ แล้วถ้ามันไม่ไปจุดที่เขาต้องการเนี่ยก็จะโดนนะฮะ อันนี้ NVIDIA ก็จะโดนแบบเต็ม ๆ เลยคือ NVIDIA ตอนนี้ทั้งขึ้นทั้งล่องอ่ะตอนนี้นะครับเป็นอุปกรณ์บางอย่างนะฮะของรัฐบาลในการใช้ในการต่อรองนะครับ ทีนี้ต้องถามว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เห็นด้วยกับเรื่องแบบนี้ไหมนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูวันจันทร์อีกทีหนึ่งนะพอเรื่องนี้ออกมานะครับทาง NVIDIA แกก็ออกมาโต้เลยนะ เพราะว่า NVIDIA เนี่ยแกไม่เกรงใจ Biden อยู่แล้วนะครับเพราะว่ากำลังจะหมดจากวาระอยู่แล้วนะแกคงไม่สนใจหรอกแล้วมาออกกฎหมายอะไรแบบนี้ ช่วงเวลาแบบนี้ตัวเองกำลังจะหมดวาระนะครับ The new rule นะครับก็บอกว่าไอ้กฎหมายฉบับใหม่เนี่ยนะมันดึงอเมริกาถอยหลังกลับมานะฮะมีการพูดถึงอย่างนี้เลยนะเราก็บอกว่าเนี่ย and by attempting to rig the market การที่มีความพยายามที่จะไปควบคุมตลาด แล้วก็ไปปรับเรื่องของไปแทรกแซงตลาดไปยุ่งเรื่องของการแข่งขันการค้าเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะย้อนกลับมานะครับแล้วก็ threaten คุกคามความความสามารถในการแข่งขันทางด้านเทคโนโลยีของทางอเมริกาซะเองนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ทาง NVIDIA มันก็ไม่สนใจเลยนะคุณเน็ตฟิงเกิลนะฮะ Vice President ของ NVIDIA แกก็ออกมาโต้เลยนะฮะ แล้วก็บอกว่าไร้สาระทำไมรัฐบาลเนี่ยจะต้องไป stick เรื่องของการแบนจีนอยู่นั่นนะนะจนไม่ลืมหูลืมตาแล้วนะฮะเอะอะอะไรก็ต้องแบนจีนไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าไม่ได้สนใจของตัวเองเลยอะไรประมาณนั้นนะนะฮะแทนที่เอาเวลาไปพัฒนา อะไรให้ตัวเองดีขึ้นนะฮะมาแต่วันๆเนี่ยนโยบายทุกนโยบายออกมาจากรัฐบาลคืออะไรก็ได้ที่มันจัดการจีนมันคือจะดีที่สุดนะ anti เนี่ย China measure นะครับมาตรการจัดการจีนเนี่ย the rule would do nothing to enhance ไอ้กฎพวกนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรให้อเมริกาเนี่ยมันมีความมั่นคงมากขึ้นเลยนะ enhance ยู เอส security ก็คือสุดท้ายอเมริกาก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย แต่ว่าคุณก็ไปแบนจีนอย่างเดียวเลยนะครับแล้วสุดท้ายโลกมันก็ไม่ได้เกิดอะไรมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ จัดหนักจัดแหลกแล้วก็ไม่เห็นด้วยว่า I deeply disappointed บอกว่าโคตรผิดหวังเลยนะกับไอ้นโยบายอย่างเงี้ย policy chip of this magnitude นะครับ and impact impact being rushed นะก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้กฎหมายที่ออกมาในช่วงแบบตัวเองกำลังจะหมดวาระแบบเนี้ยมันคืออะไรนะฮะไม่เห็นด้วยเลยนะฮะก็มีการว่าด้วยว่าตัวเองจะหมดวาระแล้วไม่ควรสร้างภาระแล้วก็ออกกฎอะไรแบบนี้นะฮะอ่ะก็ว่ากันไป แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะฮะคุณไรมอนโดเองเนี่ยแกก็มีการพูดไว้ด้วยนะบอกว่าก็กฎหมายนี้ก็ออกไว้แล้วก็มี period ไว้ไง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แล้วถ้าโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาไม่เห็นด้วยก็ cancel ก็ได้นะฮะคล้ายๆกับโยนโยนหินถามทางแล้วก็โยนความกดดันไปให้โดนัลด์ทรัมป์นะฮะทำไมล่ะ เพราะว่าถ้าเกิดไป cancel นโยบายอะไรบางอย่างที่ประชาชนอาจจะชอบนะเป็นประชานิยมโดนัลด์ทรัมป์ก็อาจจะเสียเครดิตไปนะอย่างเช่นตอนโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นภาษีจีนนะฮะ Biden ขึ้นมา Biden ก็ไม่กล้า cancel นะเพราะว่ามันจะเสียคะแนนเสียงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็นะทำย้อนกลับไปนะนี่คล้ายๆกับแสมกันนะเดโมแครตก็พยายามจะออกกฎหมายแบบนี้แล้วให้มีผลใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เอาถ้าโดนัลด์ทรัมป์ไม่ชอบก็ cancel ไปสิแต่อธิบายกับประชาชนแล้วกันนะฮะเรื่องของการทำไมถึงไม่แบนจีนแล้วอะไรแบบนี้นะครับก็กฎหมายฉบับนี้ออกมาเพื่อปกป้องนะฮะเทคโนโลยีของอเมริกาไม่ให้จีนสามารถเข้าถึงได้นะเอาประมาณนี้